ฮ้ยกล่องอะไรอีก
ก็รับไว้ให้เนี่ย แล้วคุณสั่งอะไร
ไม่รู้รีตรูหวานโกชุด โอ้ย โอ้ชุด แล้วโอ้ โอ้โอ้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้ย ชุด อะไรครับจังหวะนี้ครับผมปั๊บเฮ้ย ออกมาจากหลุมอ้า
เฮ้ยทำอะไรน่ะ
เฮ้ยดูปลาดิ
ทำอะไรทำไม
ดูปลาดูปลา
ไหนอ่ะ
โอ้นี่ไง โหอันนี้จริงเพาะได้เยอะกว่านี้นะแต่ว่าทำไมมันเหลือแค่นี้วะไก่กินหรือเปล่า
แมวกินหรือเปล่า
เฮ้ยน่าจะเป็นไปได้นะดูดิแมวโอ้ยแต่สวดๆเลยพี่น้อง
ใครอยากได้เนาะ
ใครอยากได้เนาะบ่ให้ปล่อยวัดแน่ๆเอาไปปล่อยวัดแน่
อืม อาบน้ำ
อันนี้อะไรถ่ายคลิปอะไรมีอะไร
ถ่ายอะไรอ่ะ
ถ่ายคลิปมีอะไร
มีอะไร
ถ่ายเอากล้องมาถ่ายทำไมนี่
เอ้า ก็เห็นมีกล่องพัสดุมาส่งดิ
เฮ้ยกล่องอะไรอีก
ก็รับไว้ให้เนี่ย แล้วคุณสั่งอะไร
ไม่รู้
อ้าวถ้าคุณไม่ได้สั่งแล้วใครสั่ง
กล่องสุ่มหรือเปล่า
เขาส่งมาให้รีวิวเหรอ
อุ้ยไม่น่าใช่นะอันนี้ผมจ่ายเอง
ไม่ว่าไม่
มาดูดีกว่ามันคืออะไรเนี่ย
กล่องนิดเดียว
เฮ้ยพาไปดูหน่อยดิ ไปอุ้ยนี่นะ อันนี้ใช่ไหม
เออ
อุ้ยกล่องใหญ่อยู่เด้นี่ทุกคนอุ้ยมาอีกแล้วว่ะ มาเดี๋ยวผมแกะฝั่งนี้แล้วกันอุ้ยตื่นเต้นว่ะ ปั๊บหุ้ย อาจจะเป็นเบเบเถื่อนก็ได้นะดู
เฮ้ย
อุ้ย
เอ้า
มีใบเสร็จมาให้ด้วยว่ะ คืออะไรอ่ะไม่ให้ดูมาดูมาลุ้นพร้อมกันทุกคน3 2 1ป๊บ โอ้ ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเหมือนซามูไรป่ะ ใช่ไหม เออไม่รู้ ว้าว <laughs> ไอ้ของแท้ไหมเนี่ย เฮ้ยแต่มันมีทาการะโทมี่ว่ะทุกคนของแท้ป่ะน่าจะของแท้นะตะกล้องใช่ไหม
ของปลอม
เดี๋ยว อุ้ย
กล่องแท้ของปลอม
ไปลองแกะดูดินะ น่าจะมีโอ้ยเฮ้ยมีสแกนด้วยเว้ย มีสแกนด้วยว่ะ
สแกน
เอาเรื่องมีสแกน
สแกน
เฮ้ยที่คุณทำ โอ้โหคืออะไรวะ โอ้ยมาแบบนี้แท้ปะวะอุ้ยมันคือตัวอย่างนี่พี่น้อง อุ้ย
ทำไมอันนี้บิดมันเป็นอย่างเงี้ย
บิดเลเวลไงใช่ปะ
เนี่ย
เออเฮ้ยเท่นะเท่ไหมตะกล้องโอ้ว่าเท่นะ
แปลกๆอ่ะ
อุ้ยของแท้ไหมวะ
ยังไม่เคยเห็นเพราะว่ามันเป็นแบบว่าคนละสีอ่ะ
เออว่ะเฮ้ยน่าจะโหดนะ
มันเป็นคนละสีแล้วมันแบ่ง layer อ่ะดูดิ
เดี๋ยวลองแกะดูนี้ดิ
มันคืออะไรหรอ
มันคือ BX45 โอ้
อ่านให้ฟังหน่อยดิ
ช่วงมีชิมาคานิโซมิคานิไอเดโคนินาโม
มีนะโมด้วยนะประเด็น
ไปไต้หวันแล้วแหละเจ็ดมันเป็น670หรือเปล่าทุกคนนี่บิดเอ็มหรอ อุ้ยอุ้ย ซามูไร น่าจะเป็นซามูไรคาลิเบอร์หรือเปล่า ดูดิตากล้องลองจับดูมันเป็นแบบลื่นๆ
มันไม่มีปีกเหรอ
อ๋อมันคือซามูไรคาลิเบอร์ทุกคนโอเคมาเดี๋ยวลองประกอบดูมันเท่ขนาดไหนป่ะ โอ้โหสูงเลยอะตากล้องดูดิ สูงป่ะ
แปลก
โคตรสูงอะ
ๆมันเป็นปีกแปลกๆอ่ะ
บิดโคตรเท่อะเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวลองหน่อยมะอ๋อมันเป็นแบบนิ่มๆนี่หว่ามันเป็นยางๆนี่หว่า
ใช่เหรอข้างในมันเหรอ
ผมก็ไม่ได้ดูอนิเมะซะด้วยตรงนี้มันเป็นแบบนิ่มๆไหมมันเขาทำมาแบบนี้แหละลองชูดดูทุกคนตอนนี้เขาจะไม่แถมที่ชูดมานะฮะเดี๋ยวมาลองกัน
ได้ปะ ที่ชูเราเยอะอยู่หรอ
หูหวานโกตุ๊ ว้าวว้าว วิ่งตีดีอ่ะดูดิ แสดงว่าเป็นสายแบบสายยืนเนี่ยคุณอันตรายว่ะยืนแบบนี้โดนสับหัวเลยเนี่ยนี่มันไม่ค่อยวิ่งเนาะโก โอ้โหโว้
เพราะมันไม่ตีกับตัวอื่นหรือเปล่าเลยมันไม่วิ่ง
ผมรู้ละไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบแหลมๆไปมันก็เลยแบบว่าทำให้นิ่งใช่ปะ ยิ่งมันนิ่งอ่ะ มันก็จะยิ่งแบบเสียเปรียบ ผมแสดงว่าไม่ค่อยมีคนเล่นหรือเปล่าตอนนี้หรืออาจจะมีนะครับเพราะว่าเนี่ยเราสามารถคอมโบได้ แต่ว่า
ไม่ค่อยมีคนเล่นเพราะว่ามันกากหรือเปล่า
โอ้ยคุณจะว่ากับคาลิเบอร์ฉันยังไง สมุไรเลยเนี่ย มันคือเบเบดที่เตี้ยที่สุดในเบเบด X นะทุกคน และนี่ก็น่าจะเป็นเบเบดที่สูงที่สุดดูนะเนี่ยมาดูข้างบน เดี๋ยวผมจะตั้ง นะ <laughs> เจอโอ้โหโคตรสูงอ่ะแล้วแบบสูงกับเตี้ยเจอกันอ่ะ
ใช่
เอาเรื่องอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะชูดคาลิเบอร์ก่อนแล้วกันโกชุด โอ้ยมา โกชุด นะครับจังหวะนี้เตี้ยกับสูงครับ อุ้ยดูดิ เป็นไงเป็นไงเป็นไง ใครเอ้า เอ้า โอ้ โห เอ้า ผมบอกแล้วคุณเป็นไง มันโกงดูดิยังยืนได้อยู่
งั้นต้องเจอกับปีศาจ
มันต้องลองกับวิสาร้อนนะนี่มาตะกล้องมาเดี๋ยวลองเลยทุกคน
ตังตัง
ตังนะตังตังตังคาลิเบอร์สูงกว่า
ตังตัง ใช่เหรอ
ใช่
มันก็เท่ากันนะ
พอกันว่ะเท่ากันเลย
ใส่อันนี้ไปมันก็สูง
เฮ้ยแต่อันนี้เรียวกว่าว่ะทุกคนแล้วก็หนักด้วยนะ 2 1 go shoot แล้วจังหวะนี้ครับเอ้า
เฮ้ย
โอ้ยเอาวะ
ไม่รู้กาก
โอ้ยเกินโอ้จุด เอาแล้วจังหวะนี้ครับโอ้โหโอ้โหยังไงครับ เฮ้ยเฮ้ยดูเชิงปาดปาดเฮ้ยมึงเป็นซามูไรนะเว้ยเอาหน่อยเอาหน่อยนิ่งเกิน <laughs> ตอนนี้ต้องมาแข่งกันแล้วแหละว่าใครจะยืนนานที่สุดนะทุกคน
ทำไมซามูไรมันนิ่งจังวะ
มันนิ่งมากเลยทุกคน เฮ้ยมันมีคนเอาไปแข่งเปล่าวะ เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงเริ่มออกลายแล้วไงเริ่มแล้วว่ะเริ่มฟันแล้วว่ะเฮ้ยไหนฮะ เฮ้ย นิ่งเปียะดูดูดู อุ้ยปาดปาดแล้วก็กลับมาเฮ้ยเห็นไหมวิ่งใส่โอ้ เอาแล้วโอ้
กาก
ปาดตัวที่เตี้ยสุดเอ้า นี่
โดนตีพุงแน่นอนบอกเลย
มา ปาดมาดูมาดูมาเจอกันหน่อย
แข่งกับไอ้หลาม
สูงกับเตี้ย three two one go shoot three one go shoot ว้าวโอ้ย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  โอ้ยโอ้ย
อุ้ย เป็นไปได้ยังไงคะ
ปาทำกันเกินด้วยนี่
เขาไต่ขึ้นเองเหรอเมื่อกี้
ผมโดนตีออกเลยเมื่อกี้ผมโดนตีใช่
อ๋อโดนตีออกเหรอ นึกว่าไต่ไปเอง
ไม่ ขออีกตาหนึ่ง three two one go shoot โอ้ย three two one go shoot โอ้ย อ้าวคือยังไงนี่อุ้ยคาลิเบอร์ตีออกเลยอ่ะเมื่อกี้นี่ทำนี่ก่อนนะ
นี่ทำนี่ก่อน
ใช่อ่ะลองครับ Phoenix Wing โอ้ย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 ชุด เอาแล้วจังหวะนี้ครับยังไงครับ
คาลิเบอร์
ตี โดนซัดคืนเด้ โดนซัดโดนซัดเด้โดนซัดเด้ เรียบร้อยใครเอาเหมือนจะสายทั้งสองนะ
อืม
เหมือนจะสายทั้งสองนะเรียบร้อย ครับ คู่สุดท้ายครับคู่หยุดโลกอ่ะ 3 2 1 go shoot เอาละจังหวะนี้ครับเจอคาลิเบอร์ครับผมคาลิเบอร์ยังไงครับโอ้ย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  เอาแล้วหมุนหมุนแข่งกันจังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เข้าหลุมนะเมื่อกี้เข้าหลุมแล้วก็ออกมาอ้าว พี่จังไดนี่ three one go shoot เอาแล้วจังหวะนี้ครับยังไงครับอุ้ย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 เอ้า
เอาเรียบร้อย
โอ้โหตีเข้าหลุมเลยว่ะทุกคนทุกคนเดี๋ยวผมจะลองใช้ combo อื่นนะครับทุกคนลองไม่ใช้ combo นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนดูนะฮะนี่เดี๋ยวผมจะใช้ combo ของ Shark Scale แล้วกันนะครับเป็น combo เดิมของมันใส่เข้าไปเลยครับ นี่โอ้โหโคตรเตี้ยคุณดูดิ โคตรเตี้ย
จะใส่ให้มันเตี้ยเลยเหรอ
มาดูนี่จะโหดไหมวะผมว่าโหดนะ
เอากับตัวไหนอ่ะ
ตัวไหนก็ได้มาคิดว่าโหดอะมาดิ
ตัวนี้ก็ได้
มาดิ Impact Deck หรอ 3 2 1 go shoot แล้วโอ้
ตัวเดิม
โห เอา
เอ้า
เอา โหดจัดอ่ะ
เออว่ะเดี๋ยวลองกับตัวอื่นดิ
โหดจัดอ่ะ ไหนมาดิมาดิ
เอาฟีนิกซ์ก็ได้อะ
ฟินิกซ์ใส่นี้ไหมล่ะ
ไม่เอา combo เดิมนี่แหละอันนั้นก็แค่เปลี่ยน combo เฉยๆไม่ใช่เหรอ
ดูบิดอันนี้แม่งกากไปเลยอ่ะทิ้งไปนะ
เอออันนี้ combo อะไรอะ
นี่ combo 460 บิดของช้างสเกลเหมือนกันนะครับเป็น
มา
อเล็กทั้งคู่เลย
อืม
มาโอ้ยพอเซตแบบนี้แม่งโหดว่ะพันโกชุด เอาแล้ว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 โอ้ย ว้าว
อ้าวอะไรครับคืออะไรครับ
คืออะไรอ่ะ
กาก
ป๊าบ
เห็นไหมล่ะ
ลอง combo 160นี่มา <laughs> 3 2 1 go ชุด จังหวะนี้ครับยังไงครับยังไงครับตอนนี้เปลี่ยนเป็น160แล้วจะใช้ได้หรือเปล่า โอ้ย ยังไง160เอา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 
โอ้บอกแล้วว่าบีบมันกาก
เออว่ะ
บีบอันนี้มันกากจริงอะเนี่ย
ไม่ใช่ใช้ไม่ได้เลยว่ะ นะครับจังหวะนี้ครับผมปั๊บเฮ้ย อ้าว อะไรวะคลิปนี้ มันใช้ได้อย่างเดียวอ่ะคือมันเท่อ่ะเอาไปเก็บเป็นคอลเลกชันนะ
โอเค
โอเคประมาณนี้แล้วกันทุกคนคลิปนี้โอ้โห ของแท้ไหมทุกคนฝากดูด้วยนะ
ป้อมป้อม
ปลอมเลยเหรอ แท้แหละเพราะว่ามีฮอดสแกนอ่ะ อุ้ย ประมาณนี้ทุกคนคลิปนี้คาลิเบอร์จ้าไม่รู้ว่ามีคนเล่นอยู่หรือเปล่าผมว่าไม่น่าจะมีละ